สวัสดีทุกคน TooktaNoiz วันนี้ก็อยู่ในครัวนรก เสียงโป้งน้ำแล้ววันนี้ก็อยู่ในช่วงเฮ็ดกินเอง และสิ่งที่ตุ๊กตาจะมาเฮ็ดในมื้อนี้นั่นก็คือแพนเค้กเบคอน เอาไปเบิ่งส่วนผสมกันเลยทุกคนส่วนผสมมีปึ้ง ก็คือจะมีไข่แล้วก็มีเบคอน เอาเป็นว่าเรามาตอกไข่กันเลยดีกว่า ตามสูตรของเขาเจ้านี่ต้องมีมอสซาเรลล่าชีสพร้อมแล้วก็มีสาลี แต่เฮาบ่มีเฮากะบ่ใส่แล้วมีสูตรไว้เผื่ออย่างนี้
อีดีมาเป็นสูตรของตัวเองอีกทีนึงไง
อินดี้ ครัวอินดี้
เอาเป็นว่าทำเสร็จแล้วก็นึกภาพว่ามีมอสซาเรลล่าชีสแล้วกัน
ตีไข่เลย หรือไผ่มีต้นหอมอยากเอาต้นหอมมาใส่น้ำก็ได้เด้อ โอเค จากนั้นเราก็ตัดเบคอนของเรา คลิปนี้ก็มาแบบไวๆอีกแหละ มาไวไปไว เดี๋ยวตุ๊กตาจะเอาเบคอนวางใส่ก่อนเลยทุกคน
อย่างกับผ่าตัด
สอง ใส่ไข่เข้าไปเลย
ว้าว ไม่ได้ปรุงเลยนะ
บ่ปรุงบ่ปรุง
เฮ้ยไม่ปรุงอ่ะ
ตั้งใจว่าจะบ่ปรุง
คลีนยามเช้าเลยนะ พอเปิดนาฬิกาดูเที่ยงแล้วอ้าวอ้าวอ้าว
ข้าวของคนเฮาบ่คือกัน ปึ๊บ
โอ้กินน้ำมันเบคอนลงมาละซูซ่าซูซ่า
เขาจะเฮ็ดเป็นแบบว่าไข่เซอร์ไพรส์ก็คือมีอย่างเพชรอยู่กล้อง
เขาเรียกว่าอะไรนะไข่เจียวช็อก คำไหนจะช็อกก็ไม่รู้ กินปุ๊บเผ็ดปุ๊บโอ้ไข่น่ากินแล้ว
ตอนนี้เขามันพลิกด้านเลยเอาเลยเด้อ
เอาเลย
หนึ่งสอง ปุ๊บ
ไอ้ยา
ไอ้ยา
สวยงาม เด็กๆคงงงแบบพี่ไม่ทานเลยทำไมไม่ติดกระทะเพราะเบคอนไงไข่มันแต่เบคอนลงไปข้างล่าง มันต้องไกลเรื่อยๆวะ เอาเว้ยเอาเว้ย
อุ้ยหอมอ่ะโอ้ยหอมเฟอร์
เอาเรื่อง
อุ้ย
ไข่เจียวปริ้น
โอ้ no เราต้องปิดบัง ปิดไว้ด่วนด่วนด่วน
ธุรกิจใต้ดิน
แต่เอามาสองอย่างเลยก็คือเป็นพวกซอสแล้วก็มีออริกาโน
คุณเปลี่ยนเมนูเป็นพิซซ่าได้แล้วนะ พิซซ่าไข่พิซซ่าออมเล็ตเบคอน นี่มันสายเด็กหอ
ได้อยู่เลย มันก็ใส่ออริกาโน่นะจะได้หอม
เออ
โอเค
ผมมีออริกาโน่ที่เป็นพิซซ่าทันทีแหละ
คนเดี๋ยวเรามาซิมกันเลยดีกว่า อิตาดากิมัส กินไปที่มาเผ็ด น่าจะใส่เกลือ
บอกแล้วว่าปรุง
แต่ก็ถือว่าโอเค มันจะมีความหวานๆของซอสแหละ แต่คันทุกคนอยากลองไปเฮ็ดแมนตุกตาแนะนำให้ใส่เกลือไปนิดนึงเด้อ พริกไทยนี่บ่ต้องใส่ก็ได้เพราะว่าเขาจะได้กลิ่นสโมคของเบคอนอยู่แล้ว ต่อไปคำใหญ่ๆสิเลย อึ๊บ
โอ้
เด้อ เข้าปากได้ป่ะเนาะ เอาละเด้อ
หมด เอาเนื้อปาดเลย แดคิวล่า กินแบบซูชิ ต้องปรุง เข้ากับซอสมันก็โอเคดีแต่ว่าไข่เจียวถ้าใส่เกลือ
เกลือ
เติบ
อุ้ย เติบอีหลีเลยคำนี้เอาละเด้อทุกคนกินเลย
เป็นไงบ้างคะกะลิบอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งติ๊งข้างบนนี้ด้วยเด้อ บ๊ายบาย